บนนี้ก็มีร้านอาหารนะครับ มีร้านอาหาร นักท่องเที่ยวขึ้นมาก็ไม่ต้องกลัวอดนะ กาแฟอาหาร มีหมดเลย กาแฟหอมหอม เย่เดี๋ยวต้องลอง นี่กาแฟ หอมกาแฟที่ไหนนะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หอมกาแฟร้านนี้เมกาโน่น้ำผึ้งเย็นหอมหอม ตามกลิ่นมาหลังจากไปชมดอกไม้ หอมมาก น่าจะอร่อย แก้วเท่าไหร่ครับ แก้วห้าสิบโอ้ ถูกถูกดี ข้างล่างก็หกสิบเจ็ดสิบห้าสิบมี เออแต่ขึ้นมาข้างบนนี้ห้าสิบหอมหอมกาแฟหอมมากเดี๋ยวต้องชิม ได้กลิ่นละ ได้กลิ่นหอมมาก อ่าตอนนี้หมอกก็หายนะครับมันก็จะมาเป็นระยะระยะนะครับเป็นช่วงๆเป็นช่วงๆ ตอนนี้โปร่งแล้วครับ เห็นชัดเจนเลย ข้างบน นี่เขาที่พักเยอะแยะมากแต่ว่า ช่วงนี้คงต้องเริ่มจองล่วงหน้านะครับใครจะมา ฮะ ม่อนแจ่ม ช่วง เมื่อปีที่แล้วมีก็มีมีการขึ้นมา นั่นเนาะแต่ว่าก็ ผู้ประกอบการก็ แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า จะกลับมาปกตินะครับ อันนี้ แล้วกาแฟสั่งเมกาโน่ ชมวิวติ้วแฟ ตามกลิ่นมาหอมหอม อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะเดี๋ยว ได้แล้ว แหม ตามกลิ่นจากนู่นมาเลยหอมหอม ตามกลิ่นมา อืม หอมขม โล่งจมูก โล่งจมูก โล่งคอ โล่งหู ห้าสิบบาทครับ กาแฟข้างบนนะครับ
คาปูเย็นเท่าไหร่ครับ
ชมวิวติ้วแฟ ติ้วก็เป็นภาษาเหนือ ติ้วก็คือหิ้ว หิ้วครับ เดินชมวิวไว้แล้วก็หิ้วกาแฟชมไป อร่อย อร่อย หลังจากชมวิวติ้วเฟก็ ตอนนี้ก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ลงไปที่รถจอด ที่ลานจอดรถ นี่ก็จะลงไปแล้วครับ หลังจากชมวิวแล้วก็ติ้วแฟ บรรยากาศที่นี่สดชื่นมาก ช่วงนี้ยังขึ้นมาได้ครับ ใครที่ไม่ชอบอากาศหนาวมากก็โอเคเลยช่วงนี้ ช่วงนี้กำลังดีครับ ขึ้นมา มีหมอกมาเป็นระยะระยะ มีหมอกมาเป็นระยะ <laughs> เนี่ยครับ